ตอนที่ สองร้อยห้าสิบห้า ดมดาบเพื่อค้นหาใครสักคน เพลนตีโกคอมพานีทางเข้าหลัก ใส่ไว้ใน เอกูเสี่ยวโชวางหมวกทรงกรวยไว้บนหัวของหมู่ซิกซี ของชิ้นนั้นมีขนาดพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเขาเอง แต่มันใหญ่เกินไปสำหรับมู่ซีซี ดูเหมือนว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังสวมหมวกนิรภัยขนาดใหญ่โชคดีที่หมู่ซิกซีนั้นน่ารักจริงๆดังนั้นเธอจึงดูน่ารักไปอีกแบบ หากเป็นคนอื่นที่สวมหมวกใบใหญ่เช่นนี้ พวกเขาจะดูค่อนข้างไร้สาระ เมื่อเห็นพี่ชายของเธอยิ้มในขณะที่นั่งลงและมองเธอหมู่ซิกซีถามด้วยใบหน้าสีแดงว่าสิ่งนี้คืออะไร มันน่าเกลียดเกินไปไม่อยากใส่ เธอเคยเห็นผู้อาวุโสซางสวมมันแต่มันไม่ใช่สไตล์หมวกของเธอ เนื่องจากเธอสวมชุดเดรสสีเทอร์ควอยซ์สีสดใส เธอจึงดูเหมือนคนที่กำลังจะไปที่ทุ่งนาและฟาร์มเมื่อเธอสวมหมวกใบนั้น ใส่มันก่อนมีคนต้องการจะฆ่าฉันดังนั้นเราไม่สามารถให้พวกเขาเห็นหน้าเราได้ หมู่ซิกซีงงงันสงสัยว่าสิ่งนี้สามารถปกปิดอะไรได้อย่างไร ทุกสิ่งจะถูกตรวจพบหลังจากกวาดล้างด้วยความคิดทางวิญญาณ เอกูเสี่ยวโชรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่เขายักไหล่และพูดว่าคุณไม่เข้าใจในความเป็นจริงในโลกภายนอกแม้แต่หมวกทรงกรวยธรรมดาก็ช่วยได้ใครกล้าใช้ความคิดทางวิญญาณเพื่อกวาดล้างผู้อื่น การทำเช่นนี้อาจเกิดการนองเลือดมากขึ้นเหมือนเหตุการณ์ดังนั่น เหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงอะไร คุณไม่เข้าใจ เอกูเสี่ยวโชกดหมวกทรงกรวยบนหัวของเด็กหญิงตัวเล็กๆเพื่อยืดตัวขึ้น สาปแช่งจุดแฝงหนึ่ง รอฉันที่นี่ฉันจะไปหานักฆ่า เอกูเสี่ยวโชออกไปหลังจากพูดอย่างนั้น หากคุณมีปัญหาใดๆไปซ่อนตัวในบริษัทเพลนตีโกพวกเขาไม่กล้าสร้างปัญหาที่นั่น มู่ซีซีจำได้ว่ามังกรเลือดแดงที่เต้นรำอย่างดุเดือดบนท้องฟ้าก่อนหน้านี้ในขณะที่จับลูกบอลคริสตัลสีม่วงและคิดว่ามีผู้ลอบสังหารจริงๆ แต่เอกูเสี่ยวโชรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร และเขาก็รู้ว่านักฆ่าอยู่ที่ไหน นักฆ่าเหล่านั้นได้ริเริ่มที่จะตามมาหาเขา ถ้าคู่ต่อสู้เป็นนักฆ่าในระดับมาสเตอร์ล่ะ แม้ว่าเขาจะฆ่าสั่งสิงงองไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ยงคงกระพัน ที่นี่คือเมืองเทียนซางและมียามรักษาเมืองด้วย คุณไม่สามารถต่อสู้ในเมือง หนีออกจากเมืองกันดีกว่า เธอตะโกนผ่านการส่งสัญญาณเสียง เอกูเสี่ยวโชหยุดฝีเท้าของเขา เธอไร้เดียงสามาก แม้ว่าลานด้านนอกของวังวิญญาณเทียนซางจะห้ามคนสองคน แต่เขาก็ยังฆ่าคนไปหลายคน เธอคิดจริงๆ หรือว่าเมืองเทียนซางซึ่งอยู่นอกวังวิญญาณมีกฎเกณฑ์ที่ทุกคนจะเชื่อฟัง ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่ถูกจับเขาโบกมือให้หลังหันเข้าหาเธอ หมู่ซิกซีรู้สึกไม่แน่ใจ จู่ๆหัวเล็กๆที่อยู่ใต้หมวกทรงกรวยก็เกิดความสงสัยขึ้น เธอสับสนกับวิธีคิดของเอกูเสี่ยวโช เธอเดินไปรอบๆครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ที่ฉันพูดไปคือนักฆ่านั่นไม่กล้าทำในเมือง ฉันไม่ได้แนะนำให้เขาหลีกเลี่ยงการสู้รบ ก่อนที่เด็กหญิงตัวเล็กๆจะพูดได้อีกครั้งเอกูเสี่ยวโชก็หายตัวไป สาปแช่งจุดแฝงหนึ่ง เมื่อเห็นผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเธอจึงรัดชุดแน่นโดยไม่รู้ตัวและซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง ด้วยเสียงวูบวาบเล็กน้อยนักดาบสามคนสวมเสื้อผ้าแปลกๆลงมาจากท้องฟ้ามองไปทางซ้ายและขวา นักฆ่า หมู่ซิกซีเริ่มประหม่าและกดหมวกทรงกรวยให้ต่ำลง ในขณะนี้หมวกทรงกรวยซึ่งไม่มีพลังทางจิตวิญญาณดูเหมือนจะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ดูเหมือนว่าหมวกทรงกรวยจะช่วยให้เธอแยกตัวออกจากโลกได้ เหมียว สัตว์แมวผู้สง่างามก้าวออกมาจากทางเข้าหลักของเพลนตีโกคอมพานียามที่ทางเข้าไม่ได้สังเกตเลย สัตว์เดรัจฉานก้าวตรงเข้าไปในพื้นที่ว่าง มันเอียงศีรษะเพื่อมองไปในทิศทางที่เอกูเสี่ยวโชออกไปแล้วจ้องมองที่เด็กสาวที่ทำอะไรไม่ถูกซึ่งกำลังกดหมวกทรงกรวยที่มุมห้อง ความลังเลปรากฏขึ้นในดวงตาสีม่วงของปีศาจ หนึ่งในนั้นคือมื้อใหญ่แต่อันตรายมาก อีกมื้อเป็นมื้อใหญ่แต่อ่อนกว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตามมื้อที่สามดูดีกว่ามื้ออาหารปกติ และดูเหมือนว่าจะไม่มีที่พึ่ง เจ้าแมวขาวไม่ลังเลอีกต่อไปมันกระโดดขึ้นไปบนหัวของมูซิชิด้วยเสียงหวือหวา พลังงานชีวิตที่มั่งคั่งมาจากเบื้องล่าง เจ้าแมวขาวประหลาดใจ สัตว์ร้ายแมวยืดแขนขาโค้งเอวและเงยหางขึ้น ลำแสงส่องประกายในดวงตาสีม่วงแมวขาวไม่สามารถยับยั้งความโลภของมันได้อีกต่อไป มันอ้าปากออกเล็กน้อยและเผยเขี้ยวอันน่ากลัวของมัน เจ้าแมวขาวก็ก้มหัวลงอย่างกระทันหัน ในที่สุดแมวก็น้ำลายไหล เหมียว เหมียว มันคลานลงมาด้วยท่าทางที่สนุกสนาน ร่างกายของมันสั่นเล็กน้อย จุดลงจอดของนักดาบทั้งสามเกิดขึ้นเป็นสถานที่ที่เอกูเสี่ยวโชและหมู่สิบสี่โต้เถียงกันก่อนที่พวกเขาเข้าสู่เพลนตีโกคอมพานี ความคิดดาบหายไป นักดาบที่ถือดาบขมวดคิ้วและถอนหายใจ อินถือดาบสีเทาเขียวซึ่งไม่ยาวและไม่บางแต่ค่อนข้างปานกลางอย่างไรก็ตามดาบนั้นให้ความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถระบุได้ มันดูมีพลังมาก เขาถือดาบไว้ในอ้อมแขนราวกับว่าเขากำลังอุ้มคนรักของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถทำได้จนกว่าจะหมดเวลา พี่ใหญ่พูดถูกความคิดของดาบหายไป นักดาบที่มีดาบเก้าเล่มกำลังครุ่นคิดด้วยการขมวดคิ้วและกอดอกดาบทั้งเก้าอยู่บนหลังของเขา พี่ใหญ่และพี่รองพูดถูกฉันไม่สามารถรับรู้ความคิดของดาบอีกต่อไป นักดาบไร้ดาบไม่ได้ทำหรือพูดอะไรอีกพี่ชายคนที่สองของเขาพับแขนของเขา ตั้งแต่เขาเรียนรู้จากพี่ชายคนโต สิ่งที่เขาทำได้คือจ้องไปที่ใบหน้าของพี่ชายคนโตด้วยคิ้วย่น นักดาบที่ถือดาบถอนหายใจ ฉันพูดไปกี่ครั้งแล้ว คุณไม่สามารถเรียนรู้อะไรจากฉันได้โดยทำอย่างนั้นวายทันใดนั้นเขาก็ยอมแพ้อย่างช่วยไม่ได้ จงเรียนรู้จากฉันด้วยวิธีนี้ ฉันต้องการดูว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้มากแค่ไหน ข้าเชื่อฟังคำสั่งของพี่ใหญ่ ข้าเชื่อฟังคำสั่งของพี่ใหญ่ นักดาบที่ถือดาบโกรธมากจนมองเห็นเส้นเลือดบนหน้าผากได้ชัดเจน เขาตัดสินใจที่จะไม่ไปสนใจน้องชายสองคนที่งี่เง่ากว่านี้อีก เขาหรี่ตาและกางนิ้วออกทันทีบีบที่ว่างจมูกของเขากระตุกสองสามครั้ง ดมดาบ สองพี่น้องรุ่นน้องตกใจ นักดาบที่มีดาบเก้าเล่มพูดออกมาด้วยความตกใจ พี่ใหญ่ได้กลิ่นดาบความคิดตอนนี้หรือไม่ หมายความว่าเขาเป็นเพียงผมที่อยู่ห่างจากบัลลังก์ดาบเหรอ อย่างไรก็ตามนักดาบไร้ดาบนั้นนิ่งเงียบในขณะที่ทำตัวแบบเดียวกับพี่ใหญ่ของเขา ผ่านไปนานในที่สุดก็จามออกมา อืมการดมกลิ่นเป็นสิ่งที่โดดเดี่ยว เขาเป็นพี่ใหญ่ของเราจริงๆ รูจมูกของนักดาบที่ถือดาบเปิดและปิดหลายครั้ง ทันใดนั้นนิ้วของเขาก็สั่นหนึ่งครั้ง ความคิดของดาบปรากฏขึ้นบนนั้น ความคิดของดาบบิดเบี้ยวและหันกลับมา จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นพลังความคิดที่คุ้นเคยของเอกูเสี่ยวโช มันเป็นความคิดของดาบ แม้ว่าเกรดจะค่อนข้างต่ำแต่จริงๆแล้วมันเป็นกลิ่นของความคิดของดาบ คนที่สามารถฝึกฝนความคิดดาบเล็กน้อยนั้นไม่ง่ายอย่างแน่นอน มีเพียงพวกเราสามคนจากสุสานดาบบางทีพวกจากเมืองอมตะจันทราก็อยู่ที่นี่ด้วย นักดาบที่มีดาบเก้าเล่มยิ้มและพูดอย่างจริงจังว่ามันเป็นสมบัติของดาบอมตะที่แปดจะมีการต่อสู้เพื่อมันอย่างแน่นอน นักดาบไร้ดาบยังมีใบหน้าที่เคร่งขรึม แต่คำพูดของเขาดูไร้สาระเล็กน้อย แต่ความคิดของดาบนั้นอยู่ในระดับต่ำ ฉันคิดว่าคนนั้นไม่เหมาะกับเรา พี่เล็กอย่าประมาท นักดาบเก้าเล่มกล่าวหลังจากที่หันศีรษะไปรอบๆ ในคำสอนของพี่ใหญ่ของเราประการหนึ่งคือท่านต้องไม่ประมาทลืมไปแล้วเหรอ นักดาบไร้ดาบตื่นตระหนกด้วยน้ำตาคลอเบ้าและกล่าวว่าเป็นความผิดของข้าพี่ใหญ่ฉันขอให้ลงโทษด้วยการคัดลอกพระสูตรดาบสามพันครั้งคือนักดาบเก้าดาบเยาะเย้ยน้องชายคนเล็กเจ้าช่างคิดจริงๆและต้องการอ่านคัมภีร์ดาบฉันในฐานะรุ่นพี่ของนายยังไม่เห็นเลย ฉันทำอะไรผิดฉันลืมคำสอนของพี่ใหญ่ของเราไปแล้ว ในเมื่อเจ้าทำอะไรผิดเจ้าจะถูกลงโทษที่จะไม่ทำอะไรเลยในเทศมณฑลเทียนซางเป็นเวลาหนึ่งเดือน คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกดาบ ไม่ พี่ชายคนที่สองจะใช้โอกาสนี้เพื่อทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ฉันไม่สามารถปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ เป้าหมายของฉันคือการก้าวข้ามพี่รอง จากนั้นจึงแซงหน้าพี่ใหญ่แล้วก็ก้าวข้ามอาจารย์ แดง แดง นักดาบที่ถือดาบได้เคาะศีรษะของอีกสองคนที่เหลือด้วยดาบสีเทาเขียวของเขา ทำให้ทั้งสองคนหมอบลงขณะจับศีรษะ หุบปาก พระองค์ทรงประณามพวกเขาอย่างทั่วถึง จากนั้นเขาก็เดินตามดาบจะอ้อยอิ่งอยู่ที่ปลายจมูกของเขา เขาหันศีรษะไปมองที่มุมหนึ่งของทางเข้าหลักของเพลนตีโกคอมพานี เด็กสาวคนหนึ่งสวมหมวกทรงกรวยขนาดใหญ่ ราวกับเธอไร้บ้านตัวสั่นสะท้านท่ามกลางลมหนาวขณะที่จับร่างกายของเธอด้วยมือและแขน กลิ่นของความคิดดาบนั้นเบาบางมาก ซึ่งไม่ควรจะเป็นของเธอบางทีอาจเป็นของนายของเธอก็ได้ อืม นี่มันอะไร เมื่อมองดูครู่หนึ่งใบหน้าของนักดาบที่ถือดาบก็ซีดเซียว และดวงตาของเขาก็กลอกไปมาการแสดงออกที่น่ากลัวสามารถเห็นได้บนใบหน้าของเขา สัตว์อสูร บทที่สองร้อยห้าสิบหกเทพโลภหายไป ลมหนาวพัดมาผู้คนต่างพากันสั่นสะท้าน ในถิ่นทุรกันดารชายหญิงคู่หนึ่งอยู่ในกองหญ้าที่รกร้าง ทั้งสองสวมชุดคลุมสีเทาชายคนนั้นเป็นคนธรรมดาและไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเขามากนัก ในทางกลับกันผู้หญิงคนนั้นมีรูปร่างที่น่าดึงดูดเสื้อคลุมหลวมๆดูแน่นบนร่างกายของเธอมันช่างน่าหลงใหล วิญญาณแมวโลภอยู่ที่ไหน หญิงสาวถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเธอถือดอกไม้วิญญาณสีฟ้าครามอยู่ในมือ ถ้าเอกูเสี่ยวโชอยู่ที่นั่นเขาจะสามารถบอกได้ว่ามันเป็นยาวิญญาณโดยกำเนิดที่มีระดับสูงสุดนั่นคือดวงตาของอสรพิษบิน มันเป็นยาจิตวิญญาณแปลกๆที่มีทั้งพลังที่เป็นพิษและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน มันสามารถฆ่าคนได้ถ้าใช้อย่างเหมาะสม แต่มันสามารถฆ่าคนสองคนได้หากใช้อย่างไม่เหมาะสม ผู้หญิงคนนั้นเหยียบหัวงูเหลือมสีเขียวที่ยาวหลายสิบฟุต งูเหลือมตายดังนั้นยาจิตวิญญาณจึงถูกดึงมาจากงูหลามที่ปกป้องมัน ชายชุดเทาตัวสั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าดูเหมือนว่าเขาจะสูญเสียความรู้สึกของเขา ความโลภแมววิญญาณหายไป คุณมันคนงี่เง่า ผู้หญิงคนนั้นเบิกตากว้างเธอยกชายเสื้อคลุมอย่างโกรธจัดเผยให้เห็นขายาวคู่หนึ่งที่ยืดหยุ่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ฟังขาที่กวาดกระแทกชายคนนั้นไปข้างหลังหลายสิบฟุตหัวของเขามีเลือดออก เม็ดยาเฉงกวนอยู่ที่ไหน ฉันไม่ได้บอกให้คุณป้อนมันเป็นระยะระยะเหรอ เธอดูหงุดหงิด ยาเฉงกวนไม่เพียงพอ ชายคนนั้นสั่นสะท้านขณะเอามือปิดศีรษะที่มีเลือดออก อาการบาดเจ็บหายได้เองเมื่อเขายืนขึ้น เขาอธิบายว่า Greedy the Cat Spirit มีความอยากอาหารมากอุปทานของเฉงกวนพิวเหลือน้อยหลังจากที่คุณจากไปไม่นาน ปัง ประกายสีขาวราวกับหิมะส่องมาที่ดวงตาของเขา ชายคนนั้นถูกกระแทกกับพื้นอีกครั้ง ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ผู้หญิงคนนั้นสบถอย่างโกรธไม่หยุดเดินไปมา เธอรู้ว่า Greedy the Cat Spirit มีความอยากอาหารมากแต่เธอเพิ่งมา เมื่อมองไปที่ดวงตาของงูบินในมือของเธอ เธอเงียบไป เธอสงสัยว่า Greedy the Cat Spirit จะจากไปหรือไม่ถ้าเธอมาถึงเร็วกว่านี้สักหน่อย มันไปไหน ผู้หญิงคนนั้นถาม ไม่รู้ ชายหนุ่มตอบอย่างไม่ใส่ใจเมื่อมองไปที่ผู้หญิงที่มีใบหน้าซีดและใกล้จะเตะอีกครั้ง ชายคนนั้นพูดพร้อมเอามือปิดหัวของเขาว่าบางทีมันอาจจะเข้าไปในเมืองก็ได้ เข้าเมืองเลยไหม ชายคนนั้นตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงสูงจนเขาทรุดตัวลงขณะที่เอามือปิดหัว ผู้หญิงคนนั้นถามอย่างไม่เชื่อหู คุณแน่ใจหรือ ฉันไม่แน่ใจแต่เป็นไปได้มาก งี่เง่า หญิงชรายกขายาวขึ้นไปในอากาศแต่ไม่ปล่อยให้ล้ม แต่เธอถามว่ามันเข้าเมืองไหน ชายผู้นั้นรู้สึกโล่งใจและลดการป้องกันลง เมืองเทียนซาง ปัง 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 การตีขาอย่างรุนแรงทำให้พื้นแตกฝุ่นก็ลอยอยู่ในอากาศชายคนนั้นตกลงไปในกองเลือดร่างกายของเขาถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไอ้โง่ขยะ คุณไม่สามารถทำอะไรที่ฉันขอให้คุณทำ ทำไมฉันต้องเก็บคุณไว้ ความโลภ Cat Spirit หายไปถ้าเจ้านายตำหนิเราเราจะทำอย่างไร งี่เง่า เจ้านี่มันขยะแขยงจริงๆ ทันใดนั้นเนื้อของชายคนนั้นในสโลหิตก็กลายเป็นเลือดและหลอมรวมกัน แล้วแปลงร่างเป็นมนุษย์ พี่สาวคนโต อย่าเรียกฉันว่าพี่ใหญ่ ฉันไม่มีน้องชายเหมือนนาย ฮิฮิ เสียงของชายคนนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เสียงหัวเราะที่เย็นชาและน่าขนลุกของเขาช่างน่ากลัว พี่สาวคนโต ถ้าคุณไม่ใช่พี่สาวคนโตของฉันฉัน ปัง ขายาวเตะอีกแล้วร่างมนุษย์กลายเป็นเลือดสาด โอ้ คุณเรียนรู้ที่จะต่อต้านฉันหรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นวางมือบนเอวของเธอ เผยให้เห็นรูปร่างที่น่าดึงดูดยิ่งขึ้น เธอโน้มตัวไปข้างหน้าน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยการล้อเล่น อืม ชายผู้นั้นอยู่ในแอ่งเลือดและไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอีก ในที่สุดก็เงียบลงหญิงสาวเดินนิ่งอยู่นานก่อนจะหยุด ไปในเมือง หัวโผล่ออกมาจากแอ่งเลือดถามด้วยความตกใจ ด้วยสถานะของเราเราจะเข้าไปในเมืองได้ไหม แล้วอยากทำอะไรล่ะ ฉัน ผู้หญิงคนนั้นจ้องมาที่เขาอย่างตรงไปตรงมาและดุว่านำสิ่งของที่ สิบเอ็ด ชั่วโมงของคุณออกไปและรีบขึ้น หากเราล่าช้าไปกว่านี้ เราจะไม่สามารถทำได้ทันเวลา เมื่อพูดอย่างนั้นเธอดึงโซ่สีม่วงหนาๆออกมาแล้วพันรอบร่างกายของเธอ หลังจากถูกล่ามโซ่ไว้เธอเปลี่ยนอารมณ์โดยสิ้นเชิง ยกเว้นสิ่งล่อใจเธอไม่ได้เปิดเผยร่องรอยของแหล่งวิญญาณ มนุษย์กลับกลายร่างเป็นมนุษย์เขาชะงักเมื่อเห็นสิ่งนี้เขากลืนน้ำลายหนึ่งคำก่อนถามว่าคุณมัดตัวเองแบบนี้ไม่ได้เหรอ ปัง เธอเตะเขาด้วยขายาวและหัวของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆเร็วเข้าพูดไร้สาระของคุณตอนนี้คุณพูดเรื่องไร้สาระนอกจากจะไร้ประโยชน์แล้วทำอะไรได้บ้างพี่ที่ฉันช่วยคุณฆ่าคนได้ พูดจบชายคนนั้นก็ดึงไม้เท้าเซนสีทองออกมาแล้วเดินออกจากบ่อเลือด ไม่ช้าก็เร็วที่พนักงานของเซนถูกดึงออกมามากกว่าที่ชายคนนั้นดูเหมือนจะหายตัวไป เขาไม่เพียงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยความคิดทางวิญญาณ พระอมิตาภพุทธเจ้า ฉันดูเหมือนนักบวชหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นกลอกตาและพูดอย่างเป็นมิตรว่า ไอ้โง่แกมันโง่จริงๆ ไปกันเถอะ ทั้งสองบินขึ้นไปบนก้อนเมฆหลังจากก้าวไปสองสามก้าวมุ่งหน้าไปยังเมืองเทียนซังด้วยความเร็วสูง พวกเขาเดินทางเร็วมากราวกับว่าพวกเขากำลังรีบไปเกิดใหม่ เอาละคุณให้เลือดและเนื้อของ Greedy the Cat Spirit กินหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นถามทันที ไม่มีทาง ฉันคงไม่กล้าทำอย่างนั้นแม้ว่าฉันจะอดอาหารตายฉันก็ไม่กล้าปล่อยให้มันกินเนื้อและเลือด ว้าวดีขึ้นแล้วฉันเดาว่ามันจะไม่ไปกินคนเพราะมันอยู่ในเมืองเทียนซาง พี่ใหญ่คุณคิดมากเกินไปแล้วเป็นเพียงเมืองเทียนซางและเจ้าเมือง ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะจัดการให้คุณ คุณเพียงแค่ไปข้างหน้าและค้นหา Greedy the Cat Spirit สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลคุณไม่สามารถตายได้แม้ว่าคุณจะเป็นคนงี่เง่าก็ตาม อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นแค่ลูกแมวตัวน้อย ปังหุบปากไปเลยไอ้โง่มันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของนิกายของเรา คุณตีฉันอีกแล้ว ฝนกำลังตกลงมา น้ำได้สะสมอยู่บนถนนสีดำ ในโรงเตี๊ยมลี่เซเว่นกำลังเล่นซอกับจานเรียงแถวในมือรู้สึกเบื่อ บราเดอร์สิบหกพบบุคคลหรือไม่ ทำไมเขาไม่ส่งข้อความหาฉันเขาพยายามขโมยเครดิตหรือไม่ จู่ๆเขาก็พ่นลมหายใจออกมาขณะคิดว่า โอ้น้องชายคนเล็ก เท่าที่รวบรวมข่าวกรองน้องชายคนเล็กของเขามักจะด้อยกว่าเขาเสมอ คนอื่นไม่รู้ว่าเอกูเสี่ยวโชเป็นตัวละครประเภทใดแต่เขาตระหนักดีถึงเรื่องนี้อย่างเต็มที่ เขามีระดับกายาก่อกำเนิดและเจตจำนงกระบี่ก่อกำเนิดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขามีพลังต่อสู้เพื่อต่อสู้กับใครบางคนในระดับจิตวิญญาณระดับสูง มีข่าวลือว่าเขาตัดศีรษะอาจารย์ มันเป็นคำสั่งที่ต้องการจากตระกูลสางและเทียนซางสปิริตพาเลสนายน้อยสั่งสิงงองถูกฆ่าตายเหรอ ไม่มีคำพูดใดถูกเปิดเผย หากเป็นสถานการณ์ที่เขาจินตนาการไว้ มันคงน่ากลัวไม่น้อย คนที่เป็นอันตรายเช่นเอกูเสี่ยวโชควรจะสามารถตรวจจับการปรากฏตัวของนักฆ่าได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นมืออาชีพแค่ไหนมันคือโลกใบใหญ่มีใครบางคนที่มีวิธีการพิเศษในการทำนายอันตรายล่วงหน้าอยู่เสมอ เขามีความสามารถพิเศษเช่นนี้ดังนั้นเขาจึงคาดหวังว่าคนอื่นๆบางคนอาจมีความสามารถนี้เช่นกัน เขาไม่เคยประเมินใครต่ำเกินไปซึ่งเป็นเหตุผลเดียวที่ว่าทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่เขาอยู่ในธุรกิจการลอบสังหารมานานกว่าทศวรรษ เขาตระหนักดีถึงลักษณะของคู่หูของเขาเซียวสิบหก คู่หูของเขาต้องการสร้างเครดิตให้ตัวเองอย่างเต็มที่ เขาคิดว่าเอาละฝันต่อไปเถอะ ไม่มีใครอยากเปลี่ยนความคิดของคุณ แต่เอกูเสี่ยวโชจะออกมาจากประตูหลังอย่างแน่นอน ขณะที่หลี่เซเว่นกำลังคิดถึงเรื่องทั้งหมดนี้ การแสดงออกของเขากลายเป็นความทรยศมืดมนและน่าสะพรึงกลัวกระนั้นเขาไม่สังเกตเห็นว่าชายสองคนเดินออกจากกลุ่มจิตวิญญาณด้วยก้าวที่มั่นคงแม้ว่าพวกเขาจะดูสับสนเล็กน้อย คนหนึ่งสูงอีกคนเตี้ยทั้งสองสวมหมวกทรงกรวยพวกเขาเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยม บริกรนำอาหารมาให้เราด้วย ตอนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดฉันจะเช็ดให้อาแฮมขอโทษคุณเป็นเจ้านายที่นี่ แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษ ให้ฉันตรวจสอบก่อน ฉันต้องการอันนี้เนื้อปรุงกับซอสใส่เกลือให้ฉันมากขึ้นฉันไม่ได้กินอะไรเมื่อเร็วๆนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ลิ้มรสอะไรเลย ใช่เอาจานใหญ่กับอีกสองจานมาห่อ พี่ฮีฉันมีน้องสาวหิวโหยกำลังรออาหารอยู่ เมื่อได้ยินเสียงของเยาวชนที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นหลี่เซเว่นก็ประหลาดใจเขามองไปทางนั้น เขาเห็นคนสองคนสวมหมวกทรงกรวยหัวของตัวเตี้ยไม่สามารถไปถึงยอดเคาน์เตอร์และไม่มีการเพาะปลูก ตัวสูงแต่ระดับสารต้นกำเนิดโดยกำเนิด รูม่านตาของหลี่เซเว่นหดตัวเขาสงสัยว่าชายผู้นี้ออกจากกลุ่มจิตวิญญาณที่ประตูหลังได้อย่างไรด้วยระดับการฝึกฝนที่ต่ำเช่นนี้ ช่างเป็นเรื่องตลก เจ้าของโรงเตี๊ยมออกมาจากห้องด้านหลัง หลังจากเหลือบมองชายชุดดำที่โต๊ะอื่น เขาแนะนำอย่างลังเลว่า เจ้าหนุ่มเจ้าควรไปเสียแล้ววันนี้เราไม่มีเนื้อวัวปรุงสุกเหลืออยู่ในร้านของเราแล้ว ไม่มีเนื้อปรุงแล้วเหรอ เอกูเสี่ยวโชกดหมวกทรงกรวยลงเพื่อไม่ให้ใครเห็นใบหน้าของเขา เขาชี้ไปที่ช่องแช่แข็งแล้วพูดว่า อย่าโกหกฉัน ฉันเห็นมันอยู่ที่นั่น ด้วยการรับรู้ของเขาเขาสามารถเห็นเนื้อจำนวนมากในช่องแช่แข็ง เห็นได้ชัดว่าธุรกิจค่อนข้างช้าในวันนั้น เจ้าของ อืม เขาคิดว่าคุณกำลังติดพันความตาย ฉันได้แนะนำไปแล้วว่าจะมีปัญหาที่นี่ในวันนี้ แต่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ ถ้าเจ้าไม่รีบออกไปข้าเกรงว่าเจ้าจะตายที่นี่ เมื่อเหลือบมองคนตัวเล็กที่สวมหมวกทรงกรวยและเผยให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่ง เจ้าของร้านก็ยอมแพ้ในที่สุด เขาพาลูกไปด้วยหรือเปล่า หนุ่มน้อยคุณควรไปตอนนี้ร้านปิด เอกูเสี่ยวโชมองดูท้องฟ้าข้างนอกและถามด้วยรอยยิ้มว่าปิดเร็วจัง ยังเช้าอยู่ ฝนตอกอ ฝนตอกอบรรยากาศน่าจะเหมาะแก่การกินมากกว่า เอาไวน์อุ่นหนึ่งขวดมาให้ฉันด้วย ฉันต้องการไวน์ที่เขามี เอกูเสี่ยวโชชี้ไปที่แก้วไวน์ที่ล้นอยู่ข้างหน้าชายชุดดำและกล่าวว่ามันมีกลิ่นหอมจริงๆ เจ้าของ อืม เปลือกตาของเขากระโดดอย่างบ้าคลั่งโดยคิดว่าชายหนุ่มคนนี้อยู่เหนือความช่วยเหลือ แม้ว่าใครจะสามารถช่วยเขาได้แต่เจ้าของก็ไม่สามารถทำได้ คุณจะรังเกียจไหมถ้าฉันนั่งที่นี่ เมื่อกล่าวว่าเอกูเสี่ยวโชมาก่อนชายชุดดำและนั่งลงโดยไม่ได้รับอนุญาตเขาเอื้อมมือไปเพื่อป้องกันไม่ให้ชายชุดดำพูดหรือทำอะไรโดยพูดว่าขอบคุณหลี่เซเว่นเออสาบแช่งจุดแฝงหนึ่งเอกูเสี่ยวโชโบกมือที่เคาน์เตอร์มาเถอะอาเจมานั่งตรงนี้สิ คนตัวเตี้ยที่สวมหมวกทรงกรวยหันกลับมาเข้ามาและนั่งข้างเอกูเสี่ยวโช เด็กหนุ่มตบเก้าอี้แล้วพูดว่าคุกเข่าลงเรียนรู้จากฉันและอย่าไปไหนมาไหนเพียงแค่ขยับเข่าของคุณสแนปอาเจก็นั่งลงรูม่านตาของหลี่เซเว่นหดตัวอีกครั้งโดยสงสัยว่าเขาได้ยินเสียงเกราะหรือไม่ อะไรคือภูมิหลังของสองคนนี้ที่มีพฤติกรรมราวกับว่าพวกเขารู้จักเขาเป็นอย่างดี เขามีความตั้งใจที่จะใช้ความคิดทางจิตวิญญาณเพื่อกวาดใบหน้าภายใต้หมวกทรงกรวย แต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นหมวกทรงกรวยทอธรรมดาที่ไม่มีร่องรอยของพลังงานทางวิญญาณ ถึงกระนั้นมันก็ยากสำหรับเขาที่จะรับรู้ หากอีกฝ่ายเป็นอาวุธป้องกันวิญญาณ เขาอาจจะมองไม่เห็นหลังจากกวาดไป แต่สิ่งนี้มันคงเป็นการยั่วยุถ้าเขากวาดมันไป หากอีกฝ่ายหนึ่งเป็นขุนนางที่มีสถานะสูงมาก เขาจะต้องเผชิญกับผลร้ายแรงแม้ว่าเขาจะฆ่าเขาได้ เขาเล่นซอกับจานต่างๆที่อยู่ในมือคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยเขาค่อนข้างลังเล เอาเนื้อที่ปรุงมาให้ข้าเร็ว ฉันหิว เอกูเสี่ยวโชตะโกนจากนั้นเขาก็คืนสายตาให้ชายตรงหน้าและเริ่มท่องอะไรบางอย่าง ฝนที่ตกลงมาบนถนนช่างสดชื่นจริงๆหญ้าดูเขียวแต่ไกลแต่ใกล้ไม่มีสี เพื่อนคุณสนุกกับเวลาของคุณที่นี่จริงๆ การนั่งในโรงเตี๊ยมมองดูเมฆเคลื่อนเข้าและออกและการสังเกตผู้คนที่ไปมาด้วยรอยยิ้มเป็นวิธีการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม จะรังเกียจไหมถ้าฉันถามชื่อคุณ หลี่เซเว่นหรี่ตาลงอันที่จริงเขาในฐานะนักฆ่ารู้สึกไม่สบายใจนักเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนที่ทำตัวเป็นมิตรตั้งแต่แรกเห็น เขาต้องการฆ่าชายหนุ่มด้วยการเหวี่ยงดาบทว่าการตัดสินโดยโองการที่ชายหนุ่มท่อง เขาสามารถเข้าใจความหมายบางอย่างได้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้คำศัพท์มากมาย ชายหนุ่มที่มีความรู้กว้างขวางเช่นนี้จะต้องเป็นบุคคลที่โดดเด่นอาจมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาเขาอาจจะเป็นนายน้อยของหนึ่งในตระกูลที่มีชื่อเสียงในเทศมณฑลเทียนซางหรือคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เขาไม่สามารถรุกรานเขาได้ นามสกุลของฉันคือหลี่ เขาตอบเบาๆ หลี่ นามสกุลดี เอกูเสี่ยวโชปรบมือของเขาและพูดว่าฉันรู้จักคนรุ่นก่อนที่มีนามสกุลลี่ ผู้เขียนบทที่มีชื่อเสียงว่ากระแสน้ำที่บินลงมา สามพัน ฟุต ฉันสงสัยว่ามันเป็นทางช้างเผือกที่ลงมาจากสวรรค์หรือไม่ ฉันชื่นชมเขามาก คุณรู้จักเขาเหรอ หลี่เซเว่น อืม เขารู้สึกแน่นในอกและสงสัยว่าชายหนุ่มคนนั้นป่วยทางจิตหรือไม่ บอกเขาว่าทั้งหมดนั้นเท่ากับเล่นเปียโนให้วัวเล่น กระนั้นตามโองการทั้งสองที่มีความหมายมากกว่านั้น เขาก็มั่นใจมากขึ้นว่าชายหนุ่มที่สวมหมวกทรงกรวยมีภูมิหลังที่ลึกซึ้ง ชายหนุ่มต้องมาจากหนึ่งในสี่ตระกูลที่มีชื่อเสียงในมณฑลเทียนซางแทนที่จะเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยทั่วไป นอกจากนี้เขาอาจเป็นลูกชายคนโตของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองซึ่งมีข่าวลือว่าชอบบทกวีและวิชาดาบและบูชาดาบอมตะที่แปดจนถึงขั้นคลั่งไคล้ ไม่รู้จักเขาหลี่เซเว่นตอบอย่างไม่ใส่ใจชายหนุ่มไม่ว่าเขาจะเป็นพี่คนโตของคฤหาสน์ของลอร์ดหรือครอบครัวที่มีชื่อเสียงก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาและเขาไม่จำเป็นต้องผูกมิตรกับเขาอย่างไร้ยางอาย ท้ายที่สุดพวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่แตกต่างกันคุณไม่รู้จักเขาไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันรู้จักเขาฉันจะแนะนำคุณสองครั้งในครั้งต่อไปเอกูเสี่ยวโชกล่าวอย่างร่าเริง ตกลงลี่เซเว่นพยักหน้าและพูดด้วยเสียงอู้อี้ ตกลงมันเยี่ยมมากข้าจะจัดการให้ท่านทั้งสองได้พบกันอย่างแน่นอนเอกูเสี่ยวโชตบโต๊ะอย่างตื่นเต้นเขาหันไปหาเจ้าของโรงเตี๊ยมและตะโกนว่าคุณไม่จำเป็นต้องนำไวน์ที่ฉันสั่งไปวันนี้ฉันเจอพี่หลี่แล้วรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเก่าฉันจะไม่ออกจากที่นี่จนกว่าฉันจะเมาหลี่เซเว่นรู้สึกสับสนเขาคิดว่านี่มันรู้สึกบ้าอะไรเหมือนเพื่อนเก่าคุณแน่ใจหรือว่าความตั้งใจของคุณที่จะไม่ดื่มไวน์ของฉันสาปแช่งจุดแฝงหนึ่งทันทีที่เอกูเสี่ยวโชลุกขึ้นเขาก็นำเหยือกที่มีไวน์อุ่นๆมาวางบนโต๊ะด้วยเสียงอันดังเขาไม่ได้ดับไฟด้วยซ้ำ มามาดวงตาของอาเจเป็นประกายเด็กๆดื่มไม่ได้เอกูเสี่ยวโชจับหัวของอาเยลงและกดหมวกทรงกรวยแน่น สีหน้าของหลี่เซเว่นเปลี่ยนไปเล็กน้อยคนแคระดูผิดปกติเห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีร่องรอยของการฝึกฝนแต่เสียงของเกราะก่อนหน้านี้ล่ะเขาเหลือบมองชายหนุ่มอย่างลับๆคิดว่านายน้อยอย่างเขาต้องมียามอยู่เคียงข้างเขา ทว่าเขาได้สำรวจทั่วทั้งสถานที่และไม่พบร่องรอยของผู้พิทักษ์หรือผู้อาวุโส เป็นไปได้ไหมที่ชายร่างเตี้ยคนนี้เป็นผู้พิทักษ์ของเขาเขาประหลาดใจเขาคิดว่าผู้คุ้มกันที่สามารถปกป้องนายน้อยต้องแข็งแกร่งแต่เขาก็ยังไม่พบความแข็งแกร่งของเขา เขาอยู่เหนือสถานะภาพสวรรค์หรือไม่รัฐหยินหยางรัฐบูชาดาวล้อเล่นเหรอลี่เซเว่นตกตะลึงกับความคิดของเขาเองปรมาจารย์ไม่โดดเด่นด้วยขั้นตอนโดยกำเนิดและขั้นที่ได้มาตราบใดที่มีระดับการเพาะปลูกที่ใกล้เคียงกับดาวอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกระดับการบ่มเพาะของพวกเขาไม่สามารถปรับปรุงได้ง่ายๆโดยการพัฒนาความเข้าใจและความช่วยเหลือของเม็ดยาวิเศษ แม้แต่ในสถานะภาพสวรรค์ความก้าวหน้าเล็กน้อยจากระยะแรกถึงขั้นกลางจำเป็นต้องมีการศักดิ์สิทธิ์หลายครั้ง เมื่อพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ง่ายเลยที่จะมี คนแคระคนนี้อายุเท่าไหร่ลี่เซเว่นมีความตั้งใจที่จะใช้ความคิดทางจิตวิญญาณเพื่อกวาดใบหน้าภายใต้หมวกทรงกรวยแต่เขาตื่นตระหนกเมื่อนึกถึงรูปแบบที่ไม่แยแสของชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขา เขามองออกไปข้างนอกที่ผู้คนที่เคลื่อนไหวไปรอบๆในกลุ่มจิตวิญญาณชายหนุ่มคนนี้เคยกล่าวไว้ กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาเห็นมันแต่ไม่สนใจดูเหมือนว่าเขาจะเพิกเฉยต่อกลุ่มวิญญาณ สองคนนี้เป็นใครกันแน่เอกูเสี่ยวโชปรับพฤติกรรมของเขาใหม่ในขณะที่เขาดูข้อความต่างๆในแถบข้อมูลเมื่อเขาเห็นชุดผู้ต้องสงสัยเขารู้ว่าเขาได้ปราบชายชุดดำเฟ่งคองไอไอได้ปรากฏตัวขึ้นเขาเทไวน์ลงในแก้วก่อนหลี่เซเว่นและเติมให้เต็มพูดพร้อมกับหัวเราะว่าพี่หลี่คุณกำลังมองอะไรอยู่ดื่มไวน์ลี่เซเว่นเห็นชายหนุ่มดื่มไวน์โดยเอียงศีรษะไปด้านหลังและหวังว่าเขาจะสามารถเห็นใบหน้าของเขาได้ โดยไม่คาดคิดวิธีที่เอกูเสี่ยวโชดื่มไวน์นั้นเหมือนกับว่าเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเขาดื่มไวน์อย่างหรูหราโดยเอาแขนเสื้อปิดหน้าไม่เหมือนกับอารมณ์ที่เร่งรีบ เขาไม่มีทางเห็นใบหน้าของชายหนุ่มซึ่งถูกแขนเสื้อปิดไว้ การดื่มหรือไม่ดื่มเป็นคำถามสำหรับเขาลี่เซเว่นไม่ลังเลอีกต่อไปเขาหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาเพราะคิดว่าชายหนุ่มดูเหมือนมาจากครอบครัวที่โดดเด่น สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือดื่มไวน์สักแก้วกระเทยก่อนที่เขาจะได้ดื่มไวน์ชายหนุ่มที่อยู่ตรงข้ามเขาวางแขนเสื้อลงและฉีดไวน์ในปากของเขาซึ่งสาดใส่ใบหน้าของเขา ไวน์บางส่วนถูกฉีดเข้าปากของเขาโดยตรงบางคนเข้าไปในรูจมูกของเขาลี่เซเว่นรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากเส้นเลือดบนหน้าผากของเขาโปนเขามองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความงุนงง ขอโทษฉันขอโทษนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันดื่มไวน์ร้อนไปหน่อยชายหนุ่มถอดหมวกทรงกรวยออกแล้ววางลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาจากนั้นเขาก็หยิบ Hidden Bitter ออกมา ฉันจะเช็ดให้ตอนที่สองร้อยห้าสิบแปดห่อเมล็ดไฟซูเสี่ยวโซเมื่อชายหนุ่มถอดหมวกทรงกรวยของเขาออกและแสดงใบหน้าที่คุ้นเคยลี่เซเว่นก็จำเขาได้ในทันใด ชายหนุ่มคนนี้ไม่มีใครนอกจากเอกูเสี่ยวโช เขาจ้องที่เอกูอย่างไม่เชื่อสายตาเขาหันศีรษะไปในทิศทางของจิตวิญญาณในถนนสีดำโดยไม่รู้ตัว เขาสงสัยว่าคนที่ระดับ Origin Core จะเดินออกจาก Big Fen Illusionary Array ระดับ Master ได้อย่างไร เมื่อนึกถึงรูปลักษณ์และพฤติกรรมที่ไม่เป็นทางการของชายหนุ่มลี่เซเว่นก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงง เขาเชื่อว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะรื้อ Big Fen Illusionary Array ได้อย่างง่ายดายเขาสงสัยว่าเด็กคนนี้เป็นปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณด้วยหรือไม่ แน่นอนว่าเอกูเสี่ยวโชไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ เหตุผลที่เขาสามารถรื้อชุดลวงตาได้ก็เพราะเขาอาศัยเทคนิคแฝงอันน่าทึ่งของเขา นั่นคือการรับรู้ ในความเป็นจริงเอกูเสี่ยวโชรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยหลังจากออกมาจากประตูหลังในขณะที่เขาพบว่าความคิดทางจิตวิญญาณของเขาติดอยู่และเขาก็หลงทาง ไม่นานหลังจากนั้นภาพสองภาพก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเขา ซึ่งเหมือนกับฉากที่เขาแอบดูผู้หญิงคนนั้น ในระยะสั้นมันคล้ายกับฉากที่เขาเห็นเราหยินหยินออกมาจากอ่างอาบน้ำของเธอ เขาเดินตามชั้นที่สองของภาพและเดินออกจากอาเร การเผชิญหน้ากันเหนือโต๊ะทำให้อากาศแทบจะกลายเป็นน้ำแข็งไวน์ที่เอกูเสี่ยวโชพ่นนั้นหยดลงมาจากใบหน้าของลี่เซเว่น ด้วยเสียงอันดังหลี่เซเว่นก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง โว้วมันสายเกินไปแล้วสิ่งที่เอกูเสี่ยวโชต้องการคือช่วงเวลาที่หายวับไปอย่างรวดเร็ว เขาดึง Hidden Bitter ออกมาแล้วเหวี่ยงไปที่หัวของลี่เซเว่น ในช่วงเวลาที่ฟ้าแลบสวรรค์และโลกดูเหมือนจะหยุดนิ่งชั่วขณะเมื่อเอกูเสี่ยวโชกวัดแกว่งดาบของเขาผ่านเขาก็พบว่าลี่เซเว่นกระโดดถอยหลังทันที อาจารย์ เอกูเสี่ยวโชหรี่ตาและสงสัยว่าสถานะภาพสวรรค์ ความรู้สึกที่แตกต่างของเวลาก่อนหน้านี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างชัดเจนจากสวรรค์และโลก หากสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นลี่เซเว่นจะถูกตัดศีรษะ ลี่เซเว่นต้องเป็นนักดาบในระดับ Master เพราะเขาสามารถพึ่งพาพลังแห่งสวรรค์และโลกได้ สั่งสิงงองในฐานะเจ้าแห่งลมหายใจเดียวถูกอาเยฆ่าตายเขาไม่ได้แสดงพลังใดๆของอาจารย์ เมื่อพิจารณาจากการระเบิดและปฏิกิริยาเอกูเสี่ยวโชตระหนักถึงความแตกต่างอย่างมากระหว่างนักดาบในระดับปรมาจารย์และนักดาบปราณก่อกำเนิด เป็นไปไม่ได้ที่นักสู้ปราณก่อกำเนิดหากไม่มีความรู้สึกเวลาที่แตกต่างออกไปจะเปลี่ยนกระแสการต่อสู้ในช่วงเวลาวิกฤตของการต่อสู้เพื่อความเป็นความตาย เอกูเสี่ยวโชนำดาบของเขากลับมาอย่างเงียบๆและถามด้วยรอยยิ้มว่าพี่ชายลี่ทำไมคุณถึงกระโดดถอยหลัง ฉันแค่อยากจะเช็ดไวน์ออกจากคุณแต่ฉันได้ของมาผิด เขาดึงผ้าก๊อซออกจากแหวนแล้วกวักมือเรียกมานี่สิ ลี่เซเวินเขาอ่อนในขณะนี้ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม การลอบโจมตีของเขามีความเป็นมืออาชีพมากกว่านักฆ่า ถ้าเขาไม่ตอบสนองเร็วพอเพราะเขาทำหน้าที่ลอบสังหารมาตลอดทั้งปี เขาคงตายไปแล้ว แม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถเชื่อได้ว่าเอกูเสี่ยวโชเป็นคนที่อยู่ในระดับดังกล่าวแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความจริงหลังจากการนัดหยุดงานก่อนหน้านี้ เขาหายใจเข้าลึกๆ ราชองครักษ์เอกูเสี่ยวโชหยุดชั่วคราวและหันหัวของเขาไปในทิศทางของจิตวิญญาณอาเรโดยแสดงท่าทางตกใจบนใบหน้าของเขา มาเร็วขนาดนั้นเลย หัวใจของหลี่เซเว่นเต้นผิดจังหวะก่อนที่เขาจะหันไปมองเมล็ดไฟห้าเมล็ดที่มีพลังรุนแรงอย่างยิ่งก็เข้ามาใกล้ เด็กหนุ่มมีความเข้าใจอย่างดีเยี่ยมเกี่ยวกับหัวใจของมนุษย์ในช่วงเวลาอันตรายไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะอ้างว่าเขาเป็นเหมือนนักฆ่ามืออาชีพ แม้ว่าใครจะรู้ว่าเอกูเสี่ยวโชกำลังโกหก แต่การเต้นของหัวใจก็ขาดหายไปอย่างมาก เมื่อเผชิญหน้ากับเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดทั้งห้าที่เข้ามาลี่เซเว่นรู้ว่าถ้าพวกมันระเบิดราชองครักษ์จะมาถึงในไม่ช้า เขาโยนจานอาเรหนึ่งแผ่นในมือออกทันที ซึ่งมุ่งหน้าไปที่พื้นแทนที่จะส่งเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดเข้ามา ชอวัดเฉวียน ปราการเงียบก่อตัวขึ้นทันทีห่อหุ้มลี่เซเว่นและเอกูเสี่ยวโชไว้ข้างใน จานอาเรนี้เป็นสิ่งจำเป็นเมื่อใดก็ตามที่เขาตั้งใจจะฆ่าใครสักคน สาเหตุของการสร้าง barrier ดังกล่าวเป็นเพราะมันสามารถป้องกันศัตรูจากการทำลายตนเองหรือขอความช่วยเหลือก่อนตาย หลังจากทำเช่นนี้ลี่เซเว่นก็มองไปที่ไฟสีที่อยู่ข้างหน้าเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่เย็นชา ลมหยุดและสลายไป ด้วยเสียงตะโกนหลี่เซเว่นยกมือขวาขึ้นสูงและชี้ศอกไปในที่ว่างระลอกคลื่นสีเขียวอ่อนกระจายออกไป พลังอาถรรพ์ของสวรรค์และโลกแผ่ซ่านราวกับดอกไม้ที่เบ่งบานบนท้องฟ้าคลื่นอากาศหมุนไปเหมือนทะเล เมื่อเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดสัมผัสกับระลอกคลื่นสีเขียวอ่อน ดูเหมือนว่าเมล็ดที่เดินทางด้วยความเร็วสูงจะเข้าไปในฝ้ายและชะลอตัวลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดไฟสีก็หยุดห่างจากลี่เซเว่นหลายสิบฟุต มันยังไม่จบ เมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดอย่างรุนแรงที่แขวนอยู่ในพื้นที่ว่าง ภายใต้การกัดเซาะอย่างต่อเนื่องของระลอกคลื่นสีเขียว ค่อยๆอ่อนโยนขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็สลายไปอย่างสมบูรณ์ อะไรวะ เอกูเสี่ยวโชตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่เมล็ดเพลิงที่ถูกบีบอัดของเขาถูกใครบางคนสกัดกั้นในระหว่างการลอบโจมตี ทักษะทางจิตวิญญาณอย่างน้อยที่สุดก็อยู่ที่ระดับปรมาจารย์ ระดับที่แปลกประหลาดและซับซ้อนของมันสามารถติดอันดับหนึ่งในทักษะทางจิตวิญญาณชั้นยอด ปรมาจารย์คุณลักษณะแห่งลมอ ปรมาจารย์อาเรวิญญาณ สักครู่เอกูเสี่ยวโชตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่ใน Spirit Palace อีกต่อไป เขาตระหนักว่าคู่ต่อสู้ที่เขาเผชิญในตอนนี้และในอนาคตคือผู้ที่เคยประสบกับสถานการณ์อันตรายมากมายและรอดชีวิตจากการสู้รบที่เป็นความตายหลายครั้ง พวกเขารับมือได้ยากมาก เขาไม่สามารถที่จะประมาทได้ เขาห่อร่างของเขาทันทีด้วยผ้าวิญญาณนรกแม้ว่าเขาจะมีปรมาจารย์กายาแต่เอกูเสี่ยวโชก็ไม่กล้าที่จะมั่นใจมากเกินไประลอกคลื่นสีเขียวกระจายเป็นวงกลม แต่ระลอกที่ขวางกั้นเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดนั้นอยู่เพียงด้านเดียว ระลอกคลื่นที่เหลือโจมตีเอกูเสี่ยวโชในชั่วพริบตา กระเทย กระเทย เพลิงนรกสวรรค์ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งและถูกเผาไหม้ไปรอบๆทันที อย่างไรก็ตามลมเป็นลมมองไม่เห็นและไม่มีมวลไฟจะทำลายมันได้อย่างไร เอกูเสี่ยวโชรู้สึกเย็นลงบนใบหน้าของเขาเขาเกือบจะคร่ำครวญเพราะความรู้สึกสบาย อย่างไรก็ตามระลอกคลื่นสีเขียวที่มีพลังสลายอย่างรุนแรงได้ไหลผ่าน Infernal Spiritual Cloth และโจมตีร่างกายเนื้อของเขา แม้แต่ร่างของอาจารย์ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของเทคนิคจิตวิญญาณนี้ได้ เอกูเสี่ยวโชตกใจมากเขาสามารถบอกได้ว่าไม่ใช่เพราะปรมาจารย์กายาของเขาไม่แข็งแรงพอ วิธีโจมตีของเทคนิคจิตวิญญาณนี้แปลกประหลาดเกินไป ลมก็แผ่ซ่านไปทั่ว ความเจ็บปวดในร่างกายของเขาไม่ได้ทำให้การเคลื่อนไหวของเอกูเสี่ยวโชช้าลงแม้แต่น้อยกระนั้นเขาคิดว่าอวัยวะภายในของเขาจะละลายถ้าเขาปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไป ทางออกคืออะไร เมื่อเทียบกับความประหลาดใจของเอกูเสี่ยวโชลี่เซเว่นก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ Green Wind of Fallen Gang ของเขาซึ่งระงับไฟสีที่ถูกบีบอัดในทันทีไม่ได้ทำงานเร็วพอกับเนื้อของชายหนุ่ม นี่เป็นเรื่องตลกแบบไหน ทำไมร่างกายของเด็กหนุ่มถึงรุนแรงและแข็งแกร่งกว่าพลังงาน อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาบางสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น เอกูเสี่ยวโชเปิดปากและดูดอย่างดุเดือดเขาดูด Green Wind of Fallen Gang ทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเขา ลีเซเว่นตกตะลึง นั่นเป็นเวทมนต์แบบไหน สงสัยจุดแฝงหนึ่ง สาปแช่งจุดแฝงหนึ่ง ก่อนที่เขาจะทันโต้ตอบเอกูเสี่ยวโชพองหน้าอกของเขาและดูดเข้าไปในท้องของเขา ลูกปัดพลังงานสีดำก็ปรากฏขึ้นระหว่างริมฝีปากของเขา ลูกปัดมีขนาดเท่ากับฝาเล็บสองอัน ว่าทำไมมันถึงสองอใบหน้าของลี่เซเว่นซีดหลังจากที่เขาเห็นพวกเขาชัดเจนขึ้น ลูกปัดพลังงานสีดำเห็นได้ชัดว่าเป็นเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัดก่อนหน้านี้ แต่มีลูกปัดอีกอันห่ออยู่ภายในเมล็ดไฟที่ถูกบีบอัด ประณามมันคุณหลอกฉัน เสียงของลี่เซเว่นฟังดูผิดไปเล็กน้อย ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเก้า การตบของอาเจ เขาคือเวทีโดยกำเนิด ลี่เซเว่นสงสัย พลังของความเชี่ยวชาญเปลวไฟของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าของฉันอีก และฉันก็เป็นปรมาจารย์ขั้นเทพสวรรค์ ยิ่งกว่านั้นพลังของเขาแข็งแกร่งกว่าฉันมาก ฟอ พร้อมกับเสียงฟู่ที่สูงมากลูกปัดพลังงานสีดำก็หายไปจากริมฝีปากของเอกูเสี่ยวโชทันที เมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็มาถึงด้านหลังของหลี่เซเว่นแล้ว หลี่เซเว่นตกตะลึง โดยปราศจากการเคลื่อนไหวที่เกินจริงหรือทำให้เกิดเสียงลมเพียงเล็กน้อย ลูกปัดพลังงานสีดำก็มาถึงทันทีราวกับว่ามันสามารถผ่านอวกาศได้โดยไม่ชักช้า ความแข็งแกร่งและการป้องกันของเขาถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครสามารถตอบสนองต่อการโจมตีด้วยความเร็วสูงเช่นนี้ได้ ลี่เซเว่นมองลงมาที่เอวของเขาและเห็นว่าหยกวิญญาณป้องกันที่มีค่าเพียงตัวเดียวของเขาถูกทำลาย หมายความว่าเขาเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่า เทคนิค Great Fireball ใหม่ไม่เพียงทำให้ลี่เซเว่นตกตะลึงแต่ยังทำให้เอกูเสี่ยวโชตกใจ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเช่นนี้ เอกูเสี่ยวโชตระหนักว่าการใช้หยกสีเขียวของคู่ต่อสู้เป็นช่องเก็บของและห่อเมล็ดไฟที่บีบอัดไว้ข้างในเป็นวิธีการโจมตีที่ทรงพลังอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะค่อนข้างทรงพลังแต่ก็มีข้อบกพร่องอยู่บ้าง หลี่เซเว่นอ่อนแอเกินไปดังนั้นลูกปัดพลังงานสีดำจึงแทงทะลุผ่านเขาราวกับกำลังเจาะอากาศพลังปราณปิดเสียงไม่ปรากฏขึ้นแล้วหยกสามารถระเบิดได้อย่างไร บาเรียปิดเสียงไม่มีส่วนในการสกัดกั้นการโจมตี หลังจากผ่านสิ่งกีดขวางสองชั้นลูกปัดพลังงานยังคงขึ้นไปเป็นเส้นตรง พวกเขาไม่มีร่องรอยของการลงมาหลังจากที่พวกเขาไปถึงขอบของขอบเขตการรับรู้ของเอกูเสี่ยวโช เจ้าพระยา อย่างไรก็ตามเอกูเสี่ยวโชเริ่มตื่นตระหนกเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นบาเรียที่เงียบงันของหลี่เซเว่น เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขาคิดว่ามีใครบางคนกำลังติดพันถึงความตาย ดังนั้นเขาจึงพยายามปกปิดตัวเองพร้อมๆกัน มันกลับกลายเป็นดี กระนั้นเขาได้ประกาศเสียงดังหลังจากสังหารใครบางคน ซึ่งเท่ากับการเปิดเผยตัวตนของเขา ทั้งสองคนถูกลูกปัดพลังงานสะกดจิตในเวลาเดียวกัน หลังจากเป็นอิสระจากการควบคุมของเอกูเสี่ยวโชสิ่งที่ทำลายล้างและอาละวาดก็หลอมรวมเข้ากับพลังทั้งหมดที่อยู่รอบๆ ดังก้อง ทันใดนั้นชั้นสูงของอาคารเพลนตีโกคอมพานีก็มืดลง เมฆดำมหึมาแห่งการทำลายล้างในทันใดประหนึ่งว่ามันเป็นดอกบัวสีดำที่ผลิบานอยู่บนท้องฟ้า มันมีเส้นรอบวงหนึ่งแสนฟุตและหมึกสวรรค์ ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ให้ผู้คนบนถนนสีดำหลังประตูหลังเห็นเท่านั้น แต่ผู้คนในบริษัทเพลนตีโกและแม้แต่สองสามคนในเมืองเทียนซางก็ได้เห็นเช่นกัน ฟอนี้ไม่มีทาง ทำไมใครๆก็กล้าโจมตีอำเภอเทียนซาง คนผู้นี้คิดจริงๆเหรือว่านักดาบของคฤหาสน์เจ้าเมืองและสี่ตระกูลที่มีชื่อเสียงนั้นอ่อนแอ มีคนทำลายความสงบสุขที่พวกเขาสร้างขึ้นและพันธมิตรของพวกเขากับซิตี้การ์ดบุคคลนี้ต้องติดพันความตาย มันเป็นการต่อสู้ระหว่างอาจารย์ เมื่อพิจารณาจากพลังของการระเบิด ฉันเกรงว่าต้องเป็นปรมาจารย์ระดับสูงที่ต่อสู้กันเอง ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณหรือไม่ก็ตาม ทุกคนต่างตกตะลึงกับการระเบิดครั้งนี้ บางคนตกใจเพราะพลังของแรงระเบิด แต่หลายคนตกใจเพราะความกล้าหาญที่น่ายกย่องของผู้ปล่อยมัน พวกเขารู้สึกเสียใจต่อบุคคลที่อยู่อีกด้านหนึ่งของการโจมตี พวกเขาสามารถเลือกที่จะต่อสู้ได้ทุกที่ แล้วทำไมพวกเขาถึงเลือกเมืองเทียนซาง พวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้างหากพวกเขาชนะ ในที่สุดพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอกูเสี่ยวโชและลี่เซเว่นต่างไม่แน่ใจในผลของการระเบิด สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนพวกเขาจำเป็นต้องออกไปและไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันได้ การอยู่ที่นั่นหมายถึงความตาย ฉันต้องยุติการต่อสู้โดยเร็วที่สุด เอกูเสี่ยวโชไม่ใช่คนเดียวที่มีความคิดนั้นลี่เซเว่นมีความคิดแบบเดียวกัน พลังของลูกปัดพลังงานสีดำนั้นเหนือจินตนาการ แต่เห็นได้ชัดว่าเอกูเสี่ยวโชยังควบคุมมันไม่ได้ ความเจ็บปวดจากการซึมผ่านร่างกายไม่เพียงพอต่อการฆ่าคน แม้ว่าหลี่เซเว่นจะไม่สามารถกำจัดไฟผีที่ขึ้นไปด้านบนเมื่อเขาสัมผัสมันได้ แต่ไฟไม่สามารถสร้างความเสียหายที่เป็นรูปธรรมแก่เขาได้ในขณะนั้นเนื่องจากบาเรียแหล่งวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ของเขา เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนของคุณมีมากกว่าช่วงต้นของด่านออริจินคอร์ด ในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงต้องการธูปสามดอกคุณเป็นอาชญากรที่อันตรายและมีชื่อเสียง การแสดงออกที่เป็นอันตรายปรากฏในดวงตาของลี่เซเว่น เอกูเสี่ยวโชเงียบและรวบรวมพลังงานของเขาการโจมตีของเขาใช้แหล่งจิตวิญญาณของเขาเป็นจำนวนมาก เมล็ดไฟที่ห่อหุ้มไว้นั้นใช้แหล่งวิญญาณมากกว่าเมล็ดไฟแต่ละชนิดที่ปรากฏขึ้นพร้อมกัน เขาพูดพร้อมกับหัวเราะเยาะประการปิดเสียงของคุณทำงานได้ไม่ดีนัก และต้องมีคนทำความสะอาดหลังจากการต่อสู้ มันไม่ยุ่งยากเหรอ อย่ากังวล หลี่เซเว่นพูดด้วยน้ำเสียงไม่แยแส คุณไม่สามารถพูดอะไรได้เร็วๆนี้ปัญหาจะไม่พบฉัน ไม่ไม่ไม่ เอกูเสี่ยวโชกระดิกนิ้วของเขาและพูดพร้อมกับหัวเราะ ฉันหมายความว่ากำแพงกั้นที่ไร้ค่าของคุณเป็นปัญหาสำหรับฉันมาก ดวงตาของลี่เซเว่นหรี่ลงเป็นเหล่ เขาคิดว่าคุณหมายความว่าอย่างไร เขากำลังคิดจะทำอะไรหลังจากฆ่าฉันจริงๆเหรอ ฮ่าฮ่าหลี่เซเว่นรีบหยุดก่อนที่เขาจะหัวเราะเสร็จเพราะชายหนุ่มตรงหน้าเขาดึงฝักสีดำออกมา มันถูกซ่อนอยู่ภายในดาบสีดำที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ ดาบอันน่าสะพรึงกลัวนั้นแทบจะปิดบังไว้ไม่ได้ เพียงไม่กี่ปมของซอสวิลได้สื่อสารถึงความรู้สึกของความตายกับลี่เซเว่นแล้ว อะไรนะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ฝึกดาบด้วยเหรอ ลี่เซเว่นสับสนโดยคิดว่าชายหนุ่มที่สามารถส่งวิญญาณเพลิงบริสุทธิ์ออกมาได้กลับกลายเป็นนักดาบมากกว่าผู้ฝึกตนทางจิตวิญญาณมืออาชีพ เมื่อพิจารณาจากออร่าของเขาเด็กหนุ่มก็น่าจะเข้าใจเจตนาของกระบี่ก่อกำเนิดเช่นกัน นี่เป็นข้อตกลงที่แย่มากจริงๆ หลี่เซเว่นคิดว่าเงินรางวัลห้าหมื่นคริสตัลยังไม่เพียงพอและไม่มีใครสามารถฆ่าเด็กหนุ่มด้วยเงินรางวัลที่น้อยกว่าห้าแสนคริสตัลวิญญาณได้ เงินรางวัลหนึ่งล้านผลึกวิญญาณที่ทูตทั้งสามร้องขอนั้นถูกต้อง มันคุ้มค่ามากทว่าความเข้าใจที่ไม่ได้มีความหมายมากนักในขณะนี้ เจตนากระบี่ก่อกำเนิดยังคงเป็นเจตจำนงกระบี่ก่อกำเนิด ฉันหลี่เซเว่นยังเป็นปรมาจารย์ และฉันก็เป็นปรมาจารย์กลุ่มวิญญาณที่หายากมาก ด้วยจานอาเรที่เหลืออยู่ในมือของเขาลี่เซเว่นก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ ไม่เหมือนกับกับดักวางกับดักบนถนนสีดำ บาเรียกันเสียงและจานอาเรในมือของเขาเป็นอาเรสังหารล้วนๆ ไม่แม้แต่จะเอ่ยถึงเจตจำนงของดาบปราณก่อกำเนิด ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นปรมาจารย์ดาบหรือไม่ก็ตาม ทุกคนคงคุกเข่าลงทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มสังหารที่ดีที่สุดจากปรมาจารย์กลุ่มวิญญาณ มามา เสียงเรียกอย่างฉับพลันและไร้อารมณ์จากด้านข้างของเขาทำให้หลี่เซเว่นตกใจมากจนเขารู้สึกหนาวที่คอ ไอ้บ้า ฉันลืมไปว่ามีคนอื่นอยู่ที่นี่ เป็นคนตัวเตี้ยที่สวมหมวกทรงกรวย เขาเบิกตากว้างอย่างตื่นตัวหลังจากที่เขาหันกลับมาเขาเห็นใบหน้าที่อ่อนโยนเหมือนเด็กอยู่ใต้หมวกทรงกรวย วุ้ยเป็นเด็กจริงๆ บูม เมื่อความคิดสุดท้ายนี้ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตลี่เซเว่นก็ผ่อนคลายอย่างเต็มที่แม้แต่กล้ามเนื้อของเขาก็ผ่อนคลายในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลังจากที่โดนฝ่ามือของอาเยตบสิ่งของสีแดงและสีขาวก็ถูกพ่นออกมา หัวโตของลี่เซเว่นระเบิด การต่อสู้จบลงแล้ว บาเรียปิดเสียงที่ควรระงับเสียงไม่ทำงาน และไม่มีการระเบิดดังและแฟนซีเกิดขึ้น บางครั้งการต่อสู้ก็เรียบง่าย ตบมือหนึ่ง หัวแตก มามาอาเยเอียงศีรษะหมวกทรงกรวยหลุดออกจากหัวเรียบ อาเยหันกลับมามองเอกูเสี่ยวโชราวกับว่าถามว่าทำไมผู้ชายคนนั้นจึงอ่อนแอ เมื่ออาเยลูบหัวของเอกูเสี่ยวโชลงไปที่พื้นในทุ่งสังหารดูเหมือนว่าให้รู้สึกแตกต่างไปจากมือ มันไม่เปราะบาง